สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกันนะคะในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ของชั้นประถมศึกษาปีที่หกค่ะ คลิปนี้คุณครูไม่มีอะไรค่ะ แต่จะมาบอกแนวข้อสอบของเรานะคะ ข้อสอบของเราจะมีสามเรื่องค่ะ ก็คือการเปรียบเทียบเศษส่วน การบวกลบเศษส่วนค่ะ แล้วก็ การบวกลบเศษส่วนจำนวนคละนั่นเองค่ะ เป็นอัตนัยทั้งหมดนะคะ หก ข้อเลยค่ะ หก ข้อ ข้อละ ห้า คะแนนค่ะ รวมทั้งหมดนะคะจะเป็น สามสิบ ค่ะ ตัวอย่างข้อสอบของคุณครูนะคะ มาจากหน้าที่ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบเก้า แล้วก็ หกสิบเก้า ค่ะ คุณครูจะเลือกจากในหนังสือของเรานะคะ อาจจะมาหน้าละ หนึ่ง ข้อหรือ สอง ข้อก็หนูก็ต้องไป เรียนรู้เองนะคะ อย่าลืมนะคะ ก็คืองานที่คุณครูมอบหมายให้ทำจะมีในแบบฝึกหัด แล้วก็มีในสมุดใช่ไหมคะ ให้หนูทำให้ครบนะคะ เพราะว่าก็จะเป็นคะแนนด้วยเหมือนกัน ใครยังไม่ทำหน้าไหนหนูก็ต้องทำให้ครบนะคะ ในการสอบค่ะ ก็ ตั้งใจนะคะ แล้วก็ทำงานให้เรียบร้อยค่ะ ข้อสอบนะคะ อย่างเช่นเศษส่วนเราก็ต้องขีดเส้นใต้ด้วยปากกาแดงด้วยค่ะ ตรงตอบแล้วก็อะไรอีกคะ ตรงขีดเส้นระหว่างเศษแล้วก็ส่วนใช่ไหมคะ ทำงานให้เรียบร้อยนะคะ สำหรับคลิปนี้คุณครูไม่มีอะไรจะพูดค่ะ นอกจากขอให้โชคดีในการสอบของเรานะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ